แล้วเมื่อวานเนี่ยฉันก็ไปธุระแล้วก็ว่ามันข้ามไปกินสักกันงูเนี่ย แล้วพอกลับมามึงมาขอตังค์อีกฉันก็ว่าเออไม่ให้หนูกินข้าวเถอะเมาแล้วลูกนอนเถอะ นี่พ่อมาให้น้องเอาลงมาให้ นี่ไม่รู้มันเคืองยังไงก็ไม่รู้มันก็รอน้องมัน แล้วมันก็ทุบรถหมดเลย ทุบแล้วทั้งเผา
แล้วตอนที่เผาป้าอยู่บนบ้านหรือไหนเปล่า
ตอนนั้นอ่ะ มันก็คิดว่าอยู่บนบ้านไงมันก็ดับที่กระไดแล้วมันก็จุดไฟเผามันกะเผาให้ตายหมดเลย นี่ ก็หนีก็ออกมาปิดไฟหนีไอ้หลานก็โดดออกมาทางนี้ลงมาจากบนบ้าน
บ้านนี้อยู่กันกี่คนเนี่ย
ทั้งหมดก็6 คน ฉันยังไม่รู้อยู่กับใครฉันไปทางไหนเลยจังเมื่อคืนไงเนี่ยฉันยังไม่เห็นเลย
ไปนอนไปแม่
เหรอ
เออไปนอนได้ แม่เรา
นี่จุดเผาหัวบันไดก่อน
เผาที่น้องก่อน
มันดูดน้ำมันในถัง
ตอนแรกมันเผาไม่ไหม้มันก็มาดูดน้ำมันในถังแล้วเครื่องอ่ะไปสุก ไปเทไปราด
มันเผาตรงบันไดดักด้วย
มันไงยืนอยู่หัวกระไดมาให้คนลงมา
อ๋อไม่ให้คนลง
มันกะเผาว่าตาย
แต่ครั้นี้ไอ้น้องมันเห็นมันนะ
จำ
ป้าเขาถึงไม่อยู่ไงหมาอะไรก็ตีพ่อตีแม่นะไอ้เหี้ย
ที่หน้าน้ำมันต้องกระโดดหนีไปอยู่ในน้ำไปชั่วโมงชั่วโมงกว่าพวกตำรวจจะมาช่วยได้อะไรได้ถ้าหน้าน้ำ
ถ้ามันจิตเวชถ้ามันเป็นอาการ
มีทหารอีก
เมาเผาให้ตายให้หมดอยู่เงี้ย
แต่ผมไม่อยากให้
แต่เราก็คิดว่ามันคงไม่ทำแต่ทำร่างกายมันทำประจำก็หมดแล้ว6 คน6 คน
รูปร่างสูงใหญ่ด้วยนะ
เนี่ยดูดิ
นี่บรรดาพระสงฆ์องค์เจ้าเพื่อนบ้านมาให้กำลังใจ
เพื่อนบ้านครับครับ เพื่อนบ้าน
นี่นะครับบรรดาเพื่อนบ้านนะครับก็มาให้กำลังใจเอาของมาให้คนละเล็กละน้อย อันนี้คือนายอำเภอสามง่ามนะครับ ลงมาช่วยชาวบ้านที่ถูกไฟไหม้
แก้กันมาแล้วเดี๋ยวค่อยเอา
กระชากเข้ามานี่นะครับ
มาเลยมาเจ๊มาเลย
นะครับนี่คือนั้นนายอำเภอแล้วก็กาชาดนะครับนำของถุงยังชีพช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเป็นการฉุกเฉินไว้ก่อนครับ
วางมัน
นี่นะครับทั้งตำรวจทหาร ชาวบ้านนะครับธกสก็มาแล้วครับ
อันนี้ของ แม่ลิ
ใช่
มีของแม่
แม่
นี่คือบ้านที่เกิดเหตุที่เกิดไฟไหม้นะครับ นี่คือสภาพบ้าน ของ คุณป้าเขานะครับที่ถูกลูกชายเผาบ้านนะครับลูกชายติดยานะครับ หมดเลยไม่มีอะไรเหลือ นี่คือซากรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ถูกเผาจนเสียหายปิกอัพอีกคันนึงนะครับใต้ถุนบ้าน
ทหารมีกองกำลังทหารจ้างเท่าไหร่ครับ